สวัสดีสบายดีพี่น้องจ๋า พบพ้อกับเจศรีในยามเช้าๆนะคะ ตื่นมาจะมาทำเมนูอาหารต้มน่องวัวนั่นเองพี่น้องคะ ฝ่าเอาเกือบตายเมื่อคืนนี้ค่ะ ไล่ดึงเอาว่าซ่าน ก็เลยบ่ได้ต้มเมื่อคืนเพราะว่ามันดึกแล้ว แล้วก็เลยเข้าตู้ไว้นะคะ วันนี้เราจะมากินต้มน้องวัวกันนะคะ สิแซ่บส่ำน้องเมียปะคะ น้ำต้มไว้แล้วค่ะ กำลังเดือดเพรือกๆ มาโลกันค่ะ มาโลกันค่ะ ลงไปเลยนะคะ สองชิ้นเลย เครื่องเรานะคะ มีข่า มีตะไคร้ ต้มใส่ใบส้มเสียวนะพี่น้องเอ้ย ดับคาวค่ะ ดับคาว โอ้ ผสมโพดเหรอคะ ยังไม่สมแห้งค่ะ ไม่ใส่หมด ตรงไหนเนาะฝามันเนาะ เดี๋ยวรอสุกแล้วก็จะสิมาสับๆ หั่นแล้วก็ซั่วพี่น้องเอ้ย เราไม่ได้อ่อมค่ะ วันนี้เราซั่วกินค่ะ ซั่วน้องงัวค่ะ ซั่วน้องงัว ว้าย สุกแล้วค่ะ เสนอเมนูน้องงัวค่ะพี่น้องเอ้ย สุกแล้วค่ะ ก็สิมาหั่นกันนะคะ สับๆ เสร็จสับ มีสองชิ้นนะคะ เพราะว่าไปญาดเอานำแม่มัน <laughs> มันขาด เอาไว้ให้มันเย็นก่อน น้ำก็รู้สึกว่าสินัวนะคะ เดี๋ยวมาปรุงใหม่นะ โอ้โห ร้อนจังเลย ใช้ที่คีบนะคะ ได้งัวน้อย แล้วก็เพิ่นก็ให้โชคพร้อมนะพี่น้องเอ๋ย เมื่อวานนี่เจ้ศรีก็เลยซื้อเลขงัวนะคะ เลขกวางนั่นเอง 3474 ค่ะ นางออกมานางก็ให้โชคเลย ที่แรกนึกคิดว่าเป็นเพศผู้ เบิ่งไปเบิ่งมา <laughs> ว่าเป็นตัวแม่ หั่นชิ้นพอดีคำนะคะ มักกะสามัน งัวตัวน้อยๆ แต่ว่าดกเติบอยู่นะพี่น้องเอ้ย แต่มื้อเช้านี่บ่ทันค่ะ ว่านางเอื้อยว่าสิผูกไว้ แม่นางก็หมุนหัวไปยุกๆ เดี๋ยวสวยๆ จังไปหาตามเบิ่ง เดี๋ยวนางธรณีสิเสื่องลูกนางบ่เห็น วันนี้มากินต้มนัวนำกันแซ่บๆ เด้อพี่น้องเอ๋ย คนทำนี่น้องเมียนะคะ อันไหนจะอร่อยกว่ากัน <laughs> พี่น้องสิว่าแล้ว น้องเมียไม่เอาค่ะ บ่เป็นตากิน บ่เป็นตาย้านหลายกว่า หั่นพอดีคำนะคะ ถ้าเป็นว่าเด้อก็ลืมพี่น้องเอ้ย คือค่ะ ใส่หม้อนะ อันนี้ชิ้นใหญ่หน่อย ร้อนร้อนร้อน อื้อหือ ผมหั่นตอนใหญ่ไปเลย ได้กินสมใจอยากค่ะ ให้สมที่นางเฝ้าจนดึกจนดื่นพี่น้อง กินแล้ว เอาโมง ว้าย เสร็จแล้วจ้า หั่นเสร็จแล้วก็สิมาปรุงกันนะคะพี่น้องไง ปรุงนะคะ เทน้ำมันลงไปก่อน น้ำเพิ่นนี่อาจสินัวนะคะ นัวเกิน ปรุงรสให้แซ่บเนาะ ใส่พริกป่นลงไป ข้าวคั่วอย่าลืมใส่ น้ำมันจะได้หอมดี นี่แหละค่ะ คือต้มซั่วน่องงัวค่ะ ก็ใส่ข้าวคั่ว หัวหอม ใส่พริกป่น ส้มนี่บ่ต้องใส่เติมแล้วนะคะ เพราะว่ามันส้มแล้ว ส้มใบส้มเสียวนะคะ ต้มน่องงัวต้องต้มใส่ใบส้มเสียวนะคะ มันถึงจะอร่อย หอมนะคะ หอมข้าวคั่วค่ะ นี่คือเมนูอาหารเช้าเฮาพี่น้องเอ้ย ทีแรกว่าสิต้มกินแต่เมื่อคืนค่ะ รอบ่ไหว หาสิได้ก็ 2 ทุ่มแล้ว อ๋อ ปากนี่มันเป็นแนวใดคะ ปากฉันมันเป็นแนวใดคะ มันคือบ่แซ่บวะ อ้าย ขาดอะไรอ่ะ มันขาดอะไร ขาดผงนัวเหรอ ใส่ผงพิเศษจักหน่อยก่อน คั่วข้าวอีกนิดหนึ่ง มันจังไรอ่ะ มันส้มแล้วก็มัน
ต้มน่องวัวแล้วพี่น้อง มื้อนี้ต้มน่องวัว
ลองชิมดู
ขาดหัวหอมแล้ว เอาโรยหน้าได้แล้ว
ชิมก่อน มันเป็นจังได๋
พอแล้ว
ใช่
อันรสชาตินะ ใส่ผักแล้ว หอมเสริมมาใส่ก็ได้
เดี๋ยวนี้มาใส่หอมเสริม ใส่ผักแพวเอานะคะ
นางบอก โอ้ย นาง แม่ก็ดำนั่น
ตกมา
มาเด้อ
ตรงนี้ไว้ให้เขา พี่น้องค่ะ
ช้อนไปช้อนมัน
ต้มน้ำงัวแซ่บๆนำกันค่ะ ตกง่ายนะ มากินต้มน่องงัวนำกันเด้อค่ะ อันนี้ไว้ให้เพิ่นค่ะ
เป็นข้าวใหม่
นอกเลย นอกเลย เก็บ มา มา พี่น้องเอ้ย มากินข้าวนำกัน มา เมนูน่องงัวพี่น้องเอ้ย มาทำกันก่อนค่ะ ยายนี่ยังไปส่งหลานอยู่ บ่รอดเลยนะคะ หิวแล้ว อาหารจานเดียว
ข้าวนำกันเด้อพี่น้อง
คือต้มน่องงัว อาหารเช้า ว่าสิเฮ็ดกินแซ่บๆกับพี่สูตร
วัน
เออฮะ นัว ของดีไม่หน่อย เฮ็ดนัวๆไว้ แม่ก็จะไปทางใจแหละครับผม แต่บ่เค็มอยู่ นัว บ่เค็มดอก นัว อันนี้บ่แม่นกินกับผักนะพี่น้อง บ่แม่นแนวกินกับผัก
มันเป็นอาหารประจำ
นัวเกลือ สงสัยรถบรรณเตยมาเฮียใช่อยู่นี่ กินแซ่บๆ เค็มจัด รายงานเอาไปแต่เมื่อคืน
4 ทุ่มหนองมันอยู่
2 ทุ่มกว่า โอ้ย นัวจัง
อะไรเนี่ย
มันก็น้ำเจ้า
เจ้านี่มันเป็นกินแล้วมันออกกินข้าว นี่นะ นี่ นี่นะ
เรื่องชาวบ้านมันก็ฮ้อนอีกแล้ว อ้าว ฝนมันบ่ตก
จักไปตกอยู่ไส มึง
กลายเป็นต้มน่องเค็ม
มึงน่าเลยกระเป๋า
ต้มน่องงัวกลายเป็นต้มน่องเค็ม มันจะยอมกิน ก็เป็นไงเค็ม
ใช่อยู่
น่องงัวกับบางน่องกับมันบ่ได้คาวดอก บางน่องก็คาว
นี่ตัวนี้อยู่เดี๋ยวก่อน โอ้ยนะ
อันนี้เขาก็มาแต่
เอามาแต่ส่งหลาน
ส่งหลาน
น้องงอนกันนะ
แล้วก็แบ่งให้แม่น้องวินัทขึ้นกับซองนะ
พี่มาเด้อ มาเด้อ
แกงกะโหลกเยอะ
ว่าแล้วว่าเค็ม มันก็บ่ได้เค็ม
อ๋อ เติมน้ำไปนะ
ต่างกันบ่
บ่เค็มเลย
เป็นน้ำแป้งฟานบ่ ก็เค็มอยู่
แม่นนะ
มันเติมน้ำมันลดลง
เค็มเกลือคักๆเลยแหละ ว้าว ผมส่งเลย
แต่พี่ผสมแล้ว
เค็มน้ำเปล่า เค็มเกลือมันบ่คือกันนะ
แบบนั่นจะมาแล้วเสร็จได้น้ำแบบลง
เค็มอร่อย
เค็มขึ้นมาเพียน้อง
แต่ได้อยู่ประมาณนี้
ไปอยู่มันอยู่วางเนี่ย ไล่เขาหัวตัวนี้เลยเนาะ เกาะเพื่อนมันเข้าไปเลย
ลูกมันบ่ทันทัน มันทันมันไป แต่ไปมันก็บ่ไปไกลดอกทางนี้อะ เพราะว่าไปทางนั้นมันมีแต่หัวเขา
เขามาแต่มันนะกับลูกนะ
พวกมื้อนี้ไปก็แป๊บเดียวก็กลับมาเลยพี่น้องเอ้ย
มีแต่น้ำนะ มาไว้
มีแต่หัวเขา มันคาหัวเขา ไฮ่นาเขาเจ้าก็เฮ็ดหัว นาไผนามันหมดละคุณ นะ อิ่ม
แม่แน่นอนว่าลูกดก น้องมันนะ น้องมันดกเนาะ
พอแล้วค่ะ
เติมเติมเป็นหมื่นอยู่
ได้กำไรนี่ลูก
จะกำไรลูก ถืกเลขพร้อมค่ะ นะ ให้โชคพร้อมนะคะ
เร็วนี้ เอา
วานออกเลข 74 ค่ะ เลขป่วงนั่นเองพี่น้อง เลขงัวน้ำงัวน้ำ
นี่เลย บาท
40 บาทค่ะ
บอกว่ายามใดเนาะ
คันงัวออกลูกในเฮือนเลยสิถืกเลขตลอดค่ะ
ตลอด
พอได้ค่ายา ค่าหมอคืนค่ะ ไปทำบุญมาก็สาธุอยู่ค่ะ แล้วก็ถืกเลขเลยค่ะ ได้งัวพร้อมนะคะ เอาไปมาได้งัวแม่ค่ะ เบิ่งที่แรกว่างัวเถิก จะเบิ่งจะได้
สิได้น้องงัวยังได้ฮู้ว่าเป็นงัวตัวแม่ไว้
ไปกินนี่เก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้พี่น้องคะ กินต้มน่องงัวเค็มๆนำกันค่ะเช้านี้ แต่กะอิ่มแซ่บอยู่ค่ะ ไปละค่ะ ติดตามคลิปหน้ากับพี่น้อง สวัสดีจ้า